สวัสดีครับ beemotorpart ครับวันนี้มานำเสนอบูชล้อดุม MSX นะครับเป็นบูชล้อหน้านะครับ ก็จะมีด้วยกัน3สี ก็ซึ่งงานจะเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักค่อนข้าง พอดีครับไม่หนักมาก หนา ก็จะใส่ที่ ระหว่างดุมนะครับบูชข้างซ้ายและข้างขวา จะทำให้รถดูสวยงามขึ้น และดูหนาตาขึ้นนะครับ เรามาดูเนื้องานนะครับความหนา ของบูชนะครับ ตัวบูชตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไปที่ดุม สีก็สวยครับ ในแพ็กเกจก็จะมี ฟองน้ำ ตัวนี้คือการกระแทกหรือถลอก ครับ ครับจาก beemotorpart ครับ